หนังมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปโอนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะฮะถ้าใครดูใน YouTube ก็กดติดตามกดกระดิ่ง ใครดูในแฟนเพจก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมไปดูหนังกันกดไลค์ยังอ่ะกดดิ
กิจกรรมฉลองครบรอบ 4 ปี Free Fire 2 วันเท่านั้นนะทุกคนวันที่ 14 และวันที่ 15 สิงหาคมนี้นะครับผมลดสูงสุด 60% นะสำหรับตัวละครแล้วก็คู่หูตัวป่วนนั่นเองนะจ๊ะก็ใครอยากได้คู่หูตัวไหนตัวละครตัวไหนรีบจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะทุกคนในวันที่ 14 จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ศาสตราจารย์ครับนี่มันคือหุ่นยนต์จริงๆเหรอครับเนี่ย
<laughs> ก็ใช่สิ เนี่ยคือหุ่นที่เหมือนมนุษย์มากที่สุดในโลก มีเพียงตัวเดียวในโลกทั้งระบบสั่งการ เอาเป็นว่าทุกๆอย่างก็เหมือนมนุษย์ทั้งหมดเลย
โอ้ยแล้วว่าแต่หุ่นสาวสวยตัวนี้ชื่อว่าอะไรล่ะครับ
เออ ฉันก็จำชื่อมันไม่ได้หรอก
เอ้าศาสตราจารย์เป็นคนสร้างนะครับแล้วทำไมถึงจำชื่อไม่ได้ล่ะครับ
นี่แก ฉันน่ะทั้งค้นคว้าทั้งประดิษฐ์ตั้งหลายอย่างและอีกอย่างไอ้หุ่นตัวเนี้ยก็ยังเป็นแค่หุ่นทดลอง ฉันจำชื่อมันไม่ได้หรอก แต่เมื่อไหร่ที่แกเปิดสวิตช์มันน่ะ แกก็ถามชื่อมัน เดี๋ยวมันก็ตอบแกเองว่ามันชื่ออะไร
โอ้โหครับศาสตราจารย์แล้วว่าแต่ไอหุ่นตัวนี้มันมีไว้เรื่องอะไรล่ะครับศาสตราจารย์
ไอ้หุ่นตัวเนี้ยมันไม่ใช่หุ่นเรื่องแบบนั้นธรรมดา แต่ฉันตั้งใจที่จะสร้างหุ่นยนต์ที่เหมือนมนุษย์มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอารมณ์คำพูด หรือว่าอะไรต่างๆ ฉันตั้งใจที่จะสามารถสร้างมนุษย์คนหนึ่งขึ้นมาได้ โดยที่เขาไม่ต้องเป็นเด็ก ไม่ต้องมีพ่อมีแม่ ก็สามารถเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และเดี๋ยวในอนาคตฉันจะพัฒนามันให้สามารถแก่ลงได้ด้วย
โอ้ครับศาสตราจารย์แล้วว่าแต่ศาสตราจารย์จะให้ผมทดลองหุ่นนี่ยังไงล่ะครับ
ไอหุ่นตัวเนี้ยฉันเน้นเรื่องความรักเป็นพิเศษ เมื่อหุ่นตัวเนี้ยรู้สึกว่ารักใครขึ้นมา หุ่นตัวเนี้ยจะสามารถทำให้คนที่รักหรือคนที่อยู่ด้วยมีความสุขได้แน่นอน ฉันอยากจะช่วยเหลือพวกผู้คนที่เขาไม่เคยได้พบเจอกับความรักดีๆ ถ้าเขาสามารถทำให้หุ่นตัวเนี้ยรักเขาได้ เขาก็จะได้เจอกับความรักดีๆไงเล่า ส่วนเรื่องอื่นๆไม่ต้องห่วง หุ่นเนี่ยมันเหมือนมนุษย์ทุกอย่าง แต่ก็อย่างที่ฉันบอกว่าหุ่นตัวเนี้ยมันเหมือนมนุษย์มาก และฉันอยากจะทดลองระบบการเลือกคนรัก ฉันอยากจะให้แกไปหาผู้ชายมาสัก2คนที่เขาคู่ควรเหมาะสมที่จะมีหุ่นตัวนี้ไว้ครอบครอง ให้ไอ้2คนนั้นน่ะมันย้ายมาอยู่ที่นี่กับหุ่นตัวนี้ และถ้าใครที่สามารถทำให้หุ่นรักได้ ก็จะได้หุ่นตัวเนี้ยไปเป็นเจ้าของเลย มีเวลาให้ทดลองแค่1อาทิตย์ด้วยกาเดี๋ยวฉันต้องบินไปต่างประเทศ ไปประดิษฐ์สิ่งของอื่นๆ ฝากแกด้วยแล้วกันนะ
ได้เลยครับศาสตราจารย์อะไรวะพูดเร็วของเธอวะไอ้มันชัดเจนนี่ฟังไม่รู้เรื่อง
ไอ ขอเลิกกับยู
เลิกเลิกเหรอเลิกอะไร คบกันได้ไม่ถึงเดือนอยู่เลยนะ จะมาให้ฉันไปหาฤกษ์แต่งงานแล้วเหรอ เร็วเกินไปไหมรู้นะเว้ยว่าเป็นชาวต่างชาติอะแต่ไม่ต้องไวขนาดนี้หรอก
เฮ้ย I ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับ you I อ่ะจะกลับประเทศของ I แล้ว I ไม่อยากจะอยู่กับ you แล้ว
อ๋อ ก็คือจะเลิกไปเลยว่างั้น จะทิ้งฉันเหรอ
ก็ใช่นะสิ ใครจะไปทนอยู่กับ you ได้ you ทั้งอารมณ์เสียบ่อย พูดจาก็ไม่ค่อยดี ไม่หวานกับ I เลย ตอนคบกัน2-3วันแรกๆ you ก็ยังดีๆอยู่ แต่พอ I ไปบ้าน you แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ you ก็เปลี่ยนไปเลย I ไม่เอาแล้ว ผู้ชายสันดานแบบ you อะ
เฮ้ย นี่แรงเกินไปหน่อยไหมฮะ ถ้าจะเลิกกันอ่ะ ก็เลิกดีๆ อย่ามาด่าฉัน
ทำไมจะด่าไม่ได้ ก็ยูมันนิสัยไม่ดี
ด่าไม่ได้เว้ย พ่อแม่ฉันยังไม่ฟังเลย เธอเป็นใครวะ ทำไมฉันต้องฟังด้วย ฉันก็พยายามทุกอย่างแล้วอะเวลาคุยกับเธอมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี่หว่า ฉันก็โมโหเป็นธรรมดาไหม แต่ฉันก็ไม่ได้มีใครซะหน่อย ฉันก็มีแค่เธออะ
แค่นั้นมันไม่พอหรอก ไออะชอบผู้ชายหวานๆ
อ๋อ ชอบผู้ชายหวานๆ ไปหาพ่อค้าขายขนมหวานไป
ก็ดี บางทีอะพ่อค้าขายขนมหวานอะก็อาจจะดีกว่ายู อาจจะทำให้ไออะมีความสุขได้มากกว่ายู
ถ้าจะเลิกอ่ะก็รีบไปเลยไป ขืนยังอยู่พูดต่อเดี๋ยวจะด่าให้กลับประเทศไม่ถูกเลย
ยู ก็ดูนิสัยยูสิ อย่างยูอะจะมีผู้หญิงคนไหนทนอยู่ได้
อี เดี๋ยวเหอะ ความรักครั้งเนี้ยจบไม่สวยเลยนะน้องชาย เดี๋ยว แล้วแกเป็นใคร ยุ่งอะไรด้วย ฮะ ถ้าอยากได้ความรักดีๆ อยากได้ของดีๆ ก็ตามฉันมาแล้วกันไอ้น้องชาย
ทำไมอ่ะ ทำไมเธอถึงตัดสินใจแบบนี้ล่ะ
แล้วทำไมเขตจะต้องถามหาเหตุผลด้วยล่ะ เราบอกว่าเลิกกันแค่นั้นก็พอแล้วนี่
เออ เรารู้ เราก็แค่อยากจะรู้ว่าทำไมเธอถึงอยากเลิกกับเราหรอ เราไม่ดีหรอ หรือว่าเราทำอะไรผิดไปอ่ะ เราแก้ไขให้เธอได้นะ
โอ้ย เขตอะดีทุกอย่าง ดีทุกอย่าง ดีไปหมด ดีจนน่าเบื่อ ดีจนไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอะดีไปหมดเลยอะจนฉันเองก็คิดว่าฉันอะมีแฟนเป็นพระอะ
เออแล้วแบบนั้นสรุปฉันดีหรือไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยคือว่าอย่างนี้นะเขตอะดีแล้ว แต่มันดีจนน่าเบื่อ ดีจนไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยอะ
เออแล้วเธออยากให้เขตทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวเขตปรับตัวให้ก็ได้นะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกเขตไม่ต้องปรับอะไรทั้งนั้นแหละ เราอ่ะก็ขอให้เขตอ่ะเจอแม่ชีที่มันดูเข้ากับพ่อพระอย่างเขตได้แล้วกันนะ
แต่ เขตรักเธอนะ มีทางไหนไหมอ่ะที่เธอจะให้โอกาสเขตอีกสักครั้ง เออเขตจะพยายามปรับตัว ให้เข้ากับเธอให้ได้นะ
เอ้ยไม่ต้องแล้วเขต คือเอาตรงๆเลยแล้วกันนะ ฉันมีผัวใหม่แล้วอ่ะ
ฮะ ก็ เราเพิ่งมาบอกเลิกกันนี่ แล้วเธอไปมีแฟนใหม่ตอนไหนล่ะ
เฮ้ยขอโทษแล้วกันนะเขต ถ้าแค่นี้ยังคิดไม่ได้อะก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงละ เอาเป็นว่าโชคดีแล้วกันนะไปละ
เอ้ย เดี๋ยว เคนทำอะไรผิดอะให้โอกาสเคนหน่อยสิ
โอ้ยไอ้น้องไม่ต้องไปตะโกนแล้วไม่มีความหมายแล้ว
เออ แล้วพี่เป็นใครเหรอครับ
พี่เป็นใครอ่ะไม่สำคัญเอาเป็นว่าพี่มีของดีๆมาให้เองเองสนใจไหมเล่า
ของดีๆอะไรเหรอครับ
รักแท้ที่เองต้องการไงตามพี่มาแล้วกันนะ
โอ้โห บ้านใครวะเนี่ย ทำไมหลังใหญ่จัง เฮ้ย ตรงนั้นมีคนด้วยเหรอ เอ้ย ทำไงดีเนี่ย ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ฉันแค่จะมาหาข้าวกินนะคะ ขอโทษนะคะ ทำไมนิ่งจังวะ อ๋อ นี่มันบ้านของไอ้เฒ่านักวิทยาศาสตร์นั่นนี่ นี่คือหุ่นยนต์เหรอเนี่ย ตกใจหมดเฮ้ยคิดว่าจะโดนจับส่งตำรวจซะแล้ว ทำไมบ้านถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้
ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดายจุดมุ่งหมายของฉันนั้นคือเงินเป็นสิ่งเดียวที่นำความเพลิดเพลินฉันย่ำเดินในรองเท้าเช็ดโคลนฮะเกิดมาเป็นโจรก็ต้องมาขโมยของหุ่นยนต์ตัวเนี้ยขอละกันนะ
เฮ้ย เห็นแบบนี้แล้วอิจฉาจัง เอ้ย เอ้ย หุ่นหายไปไหนวะเนี่ย เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้นี่นะ แล้วมันหายไปไหนวะเนี่ย ฉันไม่เกี่ยวนะเว้ย แค่จะมาหาข้าวกินน่ะ
มาไอหุ่นตัวนั้นน่ะอยู่ดาดฟ้ารีบขึ้นมากันเลย
เอ้ย เอ้ย มีคนมา ทำไงดีเนี่ย
มาฉันนี้แหละนั่นไงนั่นไง
เออ
นี่มันหุ่นยนต์จริงเหรอ
นั่นสิครับทำไมถึงเหมือนมนุษย์มากขนาดนี้อะ
เดี๋ยวนะ หุ่นน่ะมันหุ่นจริงแต่ก่อนที่ฉันจะออกไปไม่แกมันผมสั้นไม่ใช่เหรอวะแล้วก็ไม่ใช่ชุดนี้ด้วยเออโอยสงสัยศาสตราจารย์คงเอาหุ่นตัวใหม่มาเปลี่ยนละมั้ง
สรุปยังไงเนี่ยพี่อะไรเนี่ย
เนี่ยมันคือหุ่นที่จะมอบรักแท้ให้แก่พวกแกหุ่นตัวเนี้ยถูกทำขึ้นมาให้เหมือนมนุษย์ทุกอย่างทั้งความรู้สึกคำพูดคำจาถ้าเกิดว่าใครทำให้หุ่นเนี้ยรักได้รับรองว่าหุ่นตัวเนี้ยจะมอบความสุขให้กับแกไปตลอดชีวิตเลย
จริงเหรอครับ
ฮะไหนลองเปิดสวิตช์ดิ ได้เออว่ะเปิดตรงไหนวะเออลืมถามศาสตราจารย์น่ะ
เอา
หรือว่าต้องไปบีบที่หน้าอกหรือว่าต้องไปบีบก้นวะเดี๋ยวลองก้นก่อนแล้วกันนะเอ้ยโอ้
เอ้ย เออ
โอ้
หุ่นเริ่มปฏิบัติงานแล้วค่ะ
โอ้ยโอเคน่าจะเปิดสวิตช์ได้แล้วมั้ง
เออนี่มันจะเหมือนมนุษย์เกินไปแล้วนะครับ
นี่ก็ศาสตราจารย์ของฉันน่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลกสร้างหุ่นแค่เนี้ยจิบจิบ
ฮะแสดงว่าไอหุ่นตัวเนี้ยก็จะทำงานอย่างที่แกเล่าให้ฉันฟังได้จริงๆงั้นเหรอ
ใช่ถ้าเกิดว่าแกสามารถทำให้หุ่นตัวเนี้ยรักแกได้อะนะหุ่นตัวเนี้ย ถูกสร้างมาเพื่อเน้นเรื่องความรักเรื่องการใช้ชีวิตคู่ครองอยู่แล้วแกก็จะมีความสุขกับความรักของแกไปตลอดชีวิตแน่นอนและเดี๋ยวอนาคตหุ่นตัวเนี้ยก็ยังจะแก่ได้มีลูกให้แกได้ด้วยเอาเป็นว่าแกจะเหมือนได้มนุษย์ที่เป็นรักแท้ของแกเลย
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็ดีเลยนะครับผมเองก็เริ่มชอบหุ่นตัวนี้แล้วสิรู้สึกว่าแค่เห็นก็ตกหลุมรักแล้วอะครับ
เฮ้ยไอหัวขาวฉันจองแล้วเว้ยกลับบ้านไปแค่ฉันเห็นหัวไม่ตีนเมื่อกี้ฉันก็ชอบแล้ว
เออไม่ได้หรอกครับก็ไหนบอกว่าเราสองคนต้องมาแข่งกันไงครับ
ฮะไอหัวขาวแกจะแข่งกับฉันจริงเหรอ
เออผมเองก็อยากจะลองสู้ดูสักครั้งเหมือนกันครับ
ได้ <laughs> เริ่มสนุกแล้วสิเอาเป็นว่า หุ่นยนต์จ๊ะสวัสดีครับสวัสดี หุ่นยนต์ชื่ออะไรอ๋อ
เออฉันชื่อว่าปายตะวันค่ะ
โอ้ยชื่อพอจัดศาสตราจารย์คิดได้ไงวะเนี่ย
อืม ชื่อดีจริงๆด้วยชื่อของคุณเพราะมากเลยครับ
<coughs> เอาล่ะปายตะวันต่อจากเนี้ยชายทั้งสองคนเนี้ยจะเป็นเป้าหมายของเธอว่าเธอจะเลือกดูแลใครต่อจากเนี้ยก็ทำหน้าที่ของเธอให้เต็มที่ด้วยแล้วกันนะ
เออรับทราบค่ะ
หุ่นตัวนี้มันเหมือนคนจริงๆเลยนะเนี่ย
นั่นสิครับน่ารักมากๆเลยครับ
ถ้างั้นก็เริ่มทำการทดลองโรบอทกันเลย